นี่มันใส่รองเท้าของอะไรอ่ะ
วันนี้ เรามาทำกิจกรรม วันนี้เราทำมาทำกิจกรรมเสือเผ่นและ TOPO นะครับ นี่ TOPO เดี๋ยวใส่เสื้อให้ดูก่อน เขาเอารองเท้าเทรลมาให้ลอง นี่มาดูรองเท้าเทรล
สวยนะเนี่ย
พอถอด
ไม่เหมือนคู่ใหญ่กว่าเท้านนท์ปะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่านิดนึง เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับว่า TOPO จะ feel ยังไง พอได้ไหม
หนาวจัง
เรา elite นี่ตัว edit เขาซุ่มเขาซุ่มซ้อมนะ
นี่ผมเอาแต่ตัวระดับตำนานตอนนี้เลยเนี่ย
เขาซุ่มซ้อมนะเนี่ย
<laughs>
ได้คุยกับ TOPO มาสักพักหนึ่งก่อนที่จะเริ่ม วางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ก็ เลยตั้งใจว่าอยากจะทำเทรลขึ้นมาเป็นวิ่งผลัด
วันนี้ เราว่าจะ
ทีมก็เลย
เอาที่หนึ่งใช่ไหมครับผม
เอ๊ะอยากจัดที่ไหนดีก็เลยมาจัดที่โคราช
จริงดิ ดูแต่ละคนแล้ว
เรามีทีมทำทีมงานอยู่ที่โคราชด้วยก็เลยอยากให้อยากให้ทุกคน
ถ้าเกิดไม่วิ่งนะโดนหวดนะครับผม
เพื่อนๆโคราชได้ลอง
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เขาเขามีเงินรางวัลพิเศษ
นนท์ ต้องจริงจังแล้ว
ต้องจริงจังแล้ว
เอ้ย
เราเปลี่ยนแผน
ว่าว่าจะเดินนะคะต้องวิ่งแล้วแหละ
เปลี่ยนแผนครับเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนด่วน เราไม่ค่อยเห็นแก่เงินเลย เมื่อกี้เขาประกาศว่ามีรางวัลแล้วนะครับ คุณต้องทำให้ดีที่สุด
มันมัน ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง หยอกหยอกหยอก
ได้ได้ครึ่งชั่วโมง
ครับ
พี่พี่ถ่ายรูปรวมตรงนี้ อ่า คุณคือความหวังของทีมนะครับ
วิดีโอเหรอครับ
ใช่ครับอ๋อขอบคุณครับคุณต้อง ครับผมหมายอะไรพี่
หมายหนึ่งนี่แหละครับพี่
อ่า
มาหนึ่งวันไหนหนึ่งเลยเนี่ย
ว่าเขาจะเอาขาแรงมา นี่เขาเขาพลาดผิดนะ เขาเอาขาลอยมาก่อน
นี่ครับ elite elite ของดักไซด์มาแล้ว
อีหล่า
ขอดูไม้แรกหน่อยครับ
อืม
เดี๋ยวเขาค่อยตามเก็บไงให้พวกช้ามาก่อน
อีอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ครับ
อ่ะไป
อีนั่นอีนี่
ก็ต้องเอาช้าๆมาก่อนสิ
อย่าลืมนะครับว่ามีเงินรางวัลนะครับพวกคุณต้องทำเต็มที่นะครับ
คนได้เท่าไหร่จ๊ะ
อะ ได้น่าจะคนละห้าบาทนะ
โหแล้วเราไม่เห็นได้วอร์มเลย
พี่ชัยอย่าไปยอม
ครับหักพี่แซงไม่ได้ ใส่สบายจริงอ่ะ
สบายเหรอครับ
เออใส่สบายมาก
ตอนแรกผมกะว่าจะวิ่งสักสี่รอบเขาบอกว่าห้ามไม้สองวิ่งกับไม้หนึ่งผมก็เลยน่าจะวิ่งแค่สามรอบก็พอ
สามรอบ
<laughs> ขี้โม้ตลอดครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูจริงๆผมผมอยากจะวิ่งสักสามรอบเดี๋ยวดูจะวิ่งได้ไหม พี่ไม้อะไรนะไม้สาม
ไม้สามครับ
ป๊าดผมไม้สองเสร็จจะตามพี่ต่อได้ไหมเนี่ย
โดนไล่หวดอีก
<laughs> ไปสนุกสนุกวันนี้เดี๋ยวจะดูไม่เคยมาด้วยนะรูทเอ สัมผัสแรก ของรองเท้า TOPO ตอนที่วิ่งลง ลงเนินนะ ให้ความมั่นคงดี หน้าเท้ากว้าง นี่ ยังไม่เคยใส่ใส่ครั้งแรกก็ถือว่า ก็ใส่ ใส่โอเคนะ ไม่ต้องปรับอะไรมาก ไซส์ก็เผื่อจาก ไซส์ปกติอยู่แล้วที่เรา วิ่งรองเท้าถนนเนาะสมมติรองเท้าถนนนะผม ไซส์สิบเอ็ด ตัวนี้ก็เป็น สิบเอ็ดจุดห้า หรือ สิบสอง ตัวนี้ สิบสอง ก็ยังโอเคอยู่แต่มันหลวมขึ้นไปนิดนึงหลวม แต่พอได้นะ ลองหินลูกรัง โอเคอยู่นะ เออ เกาะดีเกาะดี นี่ข้อดีของ ยางดอกลึกเนาะ มันจะเกาะดีหน่อย
อย่านะ
เป็นยังไงเป็นยังไง
สวยอะแต่ว่าหน้ามันกว้าง
น้ำมันกว้างดีเนาะ
เหมาะสำหรับคนหน้ากว้าง แต่ว่า
หน้าเท้ากว้าง
เออสำหรับคนหน้าหน้ากว้าง
ถ้าถ้าถ้าดูดีๆคล้ายๆไอ้ นี่
เอาตา
เออคล้ายๆอัลต้าที่เฟิร์นใส่เลย
อืมคล้ายๆเอาตาแต่แต่สำหรับคนที่หน้าเท้าเล็ก
นี่ อ่า
อาจจะไม่เหมาะ เพราะว่ามันเหลือเยอะ
เนาะมันมันหลวมนี่นะ
อย่างอย่างพี่น่ะ หน้าเท้าเล็ก มันก็เลยแบบ มันเลยดูหลงหลงเหลงเหลง
แต่หน้าใหญ่ไหม
ฮะเอ๊ะ
หน้า
ไม่สิ
ผมใส่ไว้ใหญ่
ยังพี่รัฐพี่รัฐใส่อะไร
ชั่วโมงโทรตาม
เบอร์เก้า
บอกว่าเดี๋ยว
เบอร์เก้า
กำลังดีชอบชอบ
เอ๊ะปกติปกติพี่รัฐใส่รองเท้า ถนนนี้ใส่อะไร
เบอร์เก้าเหมือนกัน
เบอร์เก้าเหมือนกันอันนี้ไม่เผื่อเลย
เผื่อที่เผื่อหน่อยนึง
เผื่อหน่อยนึง
โอ้โห
เดี๋ยวลอง
มันหลวมมันหลวม
ลองวิ่งดูก่อนแล้วค่อยมารีวิวต่อว่าเออความรู้สึกเป็นยังไง
แต่ว่าโอเคอยู่
มันหลวมมันหลวม
นุ่มๆดี
นะ
เบาเบาด้วยเบาด้วย
ไปแล้วครับไม้สอง ซี พี เอ็น ไปแล้ว เอ้ อะไร เขาให้วิ่งเล่นๆฮะ
รีบกลับรีบกลับ รีบกลับ
ไปโดนอะไรมาเนี่ย ที่ไหน เสือเผ่นโอ้
เจี๊ยบสู้สู้เจี๊ยบสู้สู้เจี๊ยบ
โอ้มาแล้วมาแล้วตีมือตีมือเอ๊ ไปแล้วไปแล้ว เอ๊เข้ามาแล้วโอ้ ช่วงแรกยังไม่มีหินนะ วิ่งบนทางดิน เป็นดินแข็ง ว้าว ตามพี่เจี๊ยบทันแล้ว เย้
ว่าได้ยินเสียงรองเท้า
พี่ยิว ขอแซงหน่อย
ไปเลย
ไปนะจ๊ะ
ไปเลยจ้า รองเท้านุ่มดีนะ
มาทัน พี่เจี๊ยบโลแรกพอดีเลย วิ่งสนุกนะ <laughs> โลแรกลงอย่างเดียวเลย ซี พี เอ็น ซี พี เอ็น สองโลแรกลงอย่างเดียวเลย วิ่งสนุก จบสองโล ได้เพชรเฉลี่ย สี่จุดสามสาม เพราะมันลงอย่างเดียว ทีนี้ขึ้นแล้ว เฮ้โลสามของจริงแล้วขึ้นอย่างเดียว นู่น เดินเดิน โลสามโลเดียว เกณฑ์หกสิบเมตร โลหนึ่งโลสองลงอย่างเดียว พอโลสามขึ้น ขึ้นอย่างเดียวเลย อีกสองโล ทริควิธีการ uphill กรณีที่ไม่มีไม้โพ ให้เอนตัวไปข้างหน้า แล้วก็เดินแบบนี้ โน้มตัวไปข้างหน้า เอาแล้ว ออกมาดินดำแล้ว ลัดยาง ไก่เพน <laughs> ไหนตรงไหน โอเค อากาศดีนะ อากาศดีมาก โน่นกังหันลม ฮู้ ฮู้ สวยงาม ลมเย็น ไปทางไหนครับอาร์ต
ซ้ายครับ
ไปข้างหน้ากี่คนแล้ว
ไปข้างหน้าสองคนครับพี่
โห ผมอยู่ที่สามอยู่นะ
สับเลยครับ
ตามตามก่อนอีกโลนึง เขาลงมาแล้ว เฮ้มาแล้ว เฮ้ ยี่สิบเจ็ดนาทีศูนย์หก เท่าไหร่เพจห้าสองแปด โห ทางวิ่งสนุกทางวิ่งสนุกเดี๋ยวตามไปดีไปวิ่งเล่นหน่อยครับ
วิ่งแล้วไปได้ค่ะเลยเราไป
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยน้องอูมมาวิ่งด้วย เอา
แค่ชื่อก็เครียดนะ
ตอบดิน้องบอกว่าออย
ออยค่ะ
เออ ออยออยจะวิ่งเพจอะไรวันนี้
วิ่งเพจหกค่ะพี่
โอ้เพจหกศูนย์ศูนย์ศูนย์เหรอ
หกล้มค่ะ
ตึงโป๊ะ <laughs> ไหนไหนมีก้อนอะไรมาฝาก
จริงๆมีก่อนไม่ต้องเดินให้ไกลเหมือนใครเขา
เอ๊
จงเดินเอาเท่าที่เราจะเดินไหว
แฮ่
ไม่ต้องฝืนเดินไกลเหมือนใครๆ
ห้า
กลับรถไหมเดินกันไปแค่นี้พอ
ปะ <laughs> เอาไปดิ <laughs> แล้วไม้สอง วิว เดี๋ยวเราจะมาดู ไม้สอง แล้วเราก็จะไปรอพี่ก๊อฟตรง ทางลาดยาง รองเท้า TOPO รุ่นนี้ ถือว่าเป็น รองเท้าที่เมื่อกี้ผมลองวิ่งเร็วเนาะเฮ้ยวิ่งวิ่งเร็วก็วิ่งสนุกนะ จะวิ่งช้าๆหรือวิ่งเร็ววิ่งได้นะตัวนี้ ถึงถึงแม้ว่ามัน หน้าเท้าจะกว้างเนาะ เหมาะสำหรับแบบคนที่ใส่แบบสบายๆ แต่ถ้าเกิดเอาวิ่งเร็วเมื่อกี้ผมก็รู้สึกว่าเออ มันก็มั่นคงดี ไม่ได้เป็นอุปสรรค แต่ วิ่งไกลอันนี้ผมไม่รู้ แต่เมื่อกี้วิ่งระยะห้าโล วิ่งใกล้ถือว่าโอเคอยู่นะ ปึ๊บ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  ผ่านนะผมให้ผ่าน ให้ผ่าน ไม่ได้อวยนะ <laughs> ไม่ได้ว่าเฮ้ยมาลองรองเท้าเขาแล้วอวยหรือเปล่าวะ ไม่อวยไม่อวย ถือว่าโอเค ถือว่าผ่าน ถ้าเทียบกับ Hoka Tecton X ที่ผมใส่แข่งเนาะ ก็ ผมให้ Tecton X ดีกว่านิดนึง ไม่ได้ดีกว่ามากมายตัวนี้ถือว่า โอเคเลย อ่ะ เดี๋ยววางขายเมื่อไหร่ก็ ไปจับจองได้ TOPO มาแล้วจ้า เป็นไงใส่สบายไหม
เฮ้ยนุ่มดี
เฮ้ย
แต่ว่ารองเท้าคิดไปแล้วรอบนึง
<laughs> มาเร็ว
จาก overall
ไปพี่ ดูสิ เราเจอใคร เฮ้ยตอนนี้เราอยู่เราอยู่ที่สองอยู่
ที่หนึ่งไม่ไหว
นู่นไงที่หนึ่งอยู่ตรงนี้เอง
เจอไหน
นี่ตรงนี้เอง
ไกลไหม
ห้าสิบห้าสิบเมตร
แล้วใครวะ
ผู้หญิง
อุ้ย
เร็ว
ให้เกียรติผู้หญิงก่อนโอ้โหวิ่งมาตาม
แสดงว่า
ตรงนี้กี่โลนี่
สองโล
แล้ว
ใช่อีกสองโลไป แสดงว่าเมื่อกี้พี่เก็บ
ใช่
ที่สองมา
ใช่
โอ้ยตอนนี้เราไม่ได้กดดันนะครับ
โอ้ย
เราไม่ได้กดดัน ตรงนี้โคตรล้าตรงเนี้ย
เฮ้ย
ไม่ได้กดดัน ไม่ได้กดดัน หมายสุดท้ายพี่เอ๋ พี่เอ๋จะได้ วิ่งสบายๆไง
โอ้ เดี๋ยวหายใจก่อนหมดแรงทางลัด
นี่เขาเขาตามถ่ายเหมือน เหมือนตากล้องเขาถ่ายแบบอีหลีที่แข่งมองบังอ่ะคอยดูนะ เนี่ยไอเราก็บ้าจี้อ่ะ ข้างหน้าข้างหน้า เขายังไม่รู้ตัวเชือดเชือด ตำนานเชือดบนทางชัน มาแล้วมาแล้วเร็วเขาไล่มาแล้วเร็วเร็ว
ไปก่อนเลย หมดแล้ว
เร็วเร็วข้างหน้าเร็วเร็ว ข้างหลังไล่มาแล้วเร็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 วมา มาทำ เอ็ม โอ ยู กันก่อนเร็ว
เอางี้ ให้หนูเข้าก่อนได้ไหม อ่ะไหนคนไหน
ให้เข้าก่อนได้แต่ต้องวิ่งกับพี่เออีกรอบหนึ่ง
โอ้โห ได้ ไม่มีสัจจะในของตัวนะ
เอาแล้วตอนนี้เขาทำ เอ็ม โอ ยู กันแล้วครับตอนนี้ที่หนึ่งกับที่สองเดี๋ยวตอนนี้ตากล้องเขาจะจับหน้าอีลิทสองคนตอนนี้กำลังขับเคี่ยวกันอย่างเมามันโอ้ตอนนี้ไม่มีใครยอมใครไปแล้ว เดี๋ยว <laughs> ชันเด้อตรงนี้ <laughs> หอบแดก
ไปด้วยกันครับ
อ่ะดิขับขับเคี่ยวกันแบบ
เพราะว่า
ตามตามกันไปแล้ว
อันนี้เราวิ่งหนาม้าด้วยกันครับ ทีมไก่เพ่น เอ็กเสือเพ่น เพราะฉะนั้นเราไปด้วยกันเนี่ยครับ ปล่อยให้การแข่งขันเป็นของไม้สุดท้ายครับ
กดดันให้ไม้สุดท้ายกดดัน
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกดดันพี่เอต่อ
ไม้สุดท้ายนี่ใคร
น้องหนูน้องปอค่ะ
หอ
ตอนนี้ ทันแล้วครับผมดักไซด์นี่โหตามมาจากข้างหลังเลยนะครับ เอ้าคุณยอมได้ไงล่ะ ดักไซด์เนี่ยเขามีดีกรีไม่ธรรมดานะ ไปแล้วพี่โน้ต พี่โน้ตเป็นไงรองเท้า ได้อยู่เนาะ ออกออกแล้วครับตัวนี้ออกถนนดำนะครับตอนนี้ที่หนึ่งที่สองที่สามเขา ตาม อ่ะจับจับจับมือกันก่อนสามคน
ไปด้วย
ไปไปตอนนี้ครับ มาแล้วครับสามคน หนึ่งสองสาม ตอนนี้ทีมไหนจะเข้าแล้วครับ
เราทำ เอ็ม โอ ยู กันมาแล้วค่ะ
ซี ดี ซี เอ้ย ซี ดี ที ดาร์กไซด์แล้วก็สนามม้านะครับ
ลูกค่ะสนามม้า
เอาแล้ว
อันนี้หนึ่งสองสามเหรอ
ใช่แล้ว
ห่วยไปพี่รถ กดฉีก
ไปเลยค่ะ มาที่นี่แล้ว ไปก่อน
ตอนนี้ตอนนี้ครับโอ้โหขับเคี่ยวกัน โอ้แต่ตอนนี้ขึ้นเยอะ เดินได้เดิน <laughs> ตอนนี้ไม่มีใครยอมใครครับตอนนี้โอ้โห ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายก็ไม่ยอม ฝั่งขวาก็ไม่ยอม นี่ครับท่านผู้นำครับ โอ้ ลมแรงโคตร วิธีจ็อกขึ้นแบบอีลิท เก็บแรงอ่ะเก็บแรงอ่ะ ไปให้พ้นตรงนั้นก็ทางลงสบายแล้ว
หมดจริงๆ
เดินก่อนเดินก่อน
แต่รองเท้าเขาดีมากเลยนะ
ฮะ
รองเท้าโคตรดีใส่นุ่มสบาย ไม่มีลื่นไม่มีสะดุดอะไรเลย
นี่ไม่ได้อวย
ไม่อวยเป็น เอฟ ซี อยู่แล้ว
อ่ายี่ห้ออะไร
TOPO
โอ้ยคุณก็ไม่เล่นมุกซะหน่อย
เมกา
อุ้ยทิ้งห่าง ไม่เป็นไรที่หนึ่งเขาให้ดาร์กไซด์ไป
ใช่ครับ
เพราะว่าไม้สุดท้ายดาร์กไซด์ก็
ใช่ครับ
กินเรียบ โอ้โห ได้วิวดีเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ยได้รูปแบบการถ่ายใหม่แล้วอ่ะ โอ้ ตอนนี้เราตามถ่าย elite อยู่นะครับ คุณเห็นฝีเท้าของ elite ไหม อ่ะลงไปเลย ทีนี้ลงอย่างเดียวแล้ว
ลงไงอะหายใจก่อน
เดี๋ยวจะพามา ดูตอนรองเท้าตัวนี้วิ่งลงเนินนะ ดูดิ มากดดันแม่ทีมกันนะครับตอนนี้ผม ถ้าคุณหยุดวิ่งเมื่อไหร่ผมจะตีขาเลย
อะไรยิ่งหาย
มันต้องมีกล้องแบบนี้ เขาถึงไม่กล้าผ่อน
โอ๊ยเหนื่อยว่ะนอนแป๊บนึง จะเป็นลม
เดินเดินเดิน พบหญิงงามกลางป่านะครับตอนนี้
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ อยากใหญ่
โอ๊ย
อ๋อไปแล้ว
ไอ้ก็พี่โนครับ
ไปไป ไม่ไหวก็เดินก่อน เดี๋ยวแตก อีกระยะทางอีกยาวไกลอีกทั้งสองโลกว่า เกือบสามโลนู่นนะ สนามม้าใช่ไหม ตอนนี้นะครับขับเคี่ยวกัน ที่สองกับที่สามนะครับ ที่สอง ซี ดี ที ที่สามสนามม้าตามมาติดติด พี่เอยอมเปล่า สนามสวยแล้วก็ร่มรื่นดี
ไอ้เหี้ย
อีกสองโล หินใหญ่ ตรงนี้เดินเอาเดอร์ เป็นไงแบร์ TOPO
สุดยอดพี่ ดีมาก
หนึบดีไหมเกาะ
โคตรหนึบเลย ดีมากครับ
อ่านี่ตรงนี้เป็น
ซอฟเท้ามากเลย
ตรงนี้เป็นหินเนาะ หินหินก็ไม่ลื่นเนาะตรงนี้
ไม่ลื่น
ไม่เลื่อนครับ
เกาะดี ถือว่ายางเขาทำมาดีอยู่นะ เป็นพื้นไวบรัมด้วย นี่
ไม่ไหววะ
เดิน
แตก
ไม่ต้องเร่ง สนุกสนุกที่หนึ่งเขาทิ้งห่างไปไกลมาก ล้าแล้วใช่ไหม
ล้า
โอ้ลมโคตรดีเลย เย็นสบาย แต่คนวิ่งจะตายแล้วเนี่ย คนวิ่งวิ่งไม่ไหวแล้ว เนี่ยครับลูกทีมผมวิ่งไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ แต่ก็ยังเท่อยู่นะครับ โหเย็นสบายมาก ช่วงนี้เหมาะสำหรับมาเที่ยวนะ มาเลยครับเขายายเที่ยง ฝนตกนี่ มีหมอกแน่นอนตอนเช้า ขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็อยู่จนพระอาทิตย์ตกตอนเย็นก็ได้ แต่พระอาทิตย์ตกช่วงนี้นี่ เกือบทุ่มหนึ่งนะ กว่าจะตก ประมาณหกโมงครึ่ง เราพาอีลีทมาถึงเส้นชัยแล้ว
พี่อยู่ไหนคะเชิญค่ะ
พี่ชัย
แม่หนูกั้นไว้แล้วแม่จะลงอย่างเดียวแม่อย่าลง
อ๋อเหรอ อ๋อทีมเรา เย้
เฮ้ยเดี๋ยว
เข้าแล้ว ตอนนี้ตอนนี้หยุดไม่ได้ละ ขา
ติดติด
ถอดวิญญาณลงมา
เย้ เสร็จยัง อ้าวยังไม่มา
โคราชเทลเชิญค่ะ
ยังมาไม่ถึงเหรอ
ยังค่ะยังสามคนก่อนไปสามคน
อ่ะอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ทีนี้เขาใหญ่จริง
อ่ะ
เสือเผ่นเสือเผ่น
สามสองหนึ่งไป
แล้วเดี๋ยวนี้ไปนู่นเลยเหรอ
ผมผมกับโคราชประกบ
อ๋อเหรอแล้วเดี๋ยว
ไปวิ่งประกบ
อะไรนะ
ใช่พี่เจก็ตามวิ่งเลย
เมื่อกี้ตอนลงมา
ทีมแชมป์ของเราครับ Dark Side Project นี่นี่ตัวเด็ดตัวเด็ดนี่ตัว Secret
comeback ครั้งแรกได้ถ้วยเลยเนี่ย
ไม่ ไม่เคยออกสื่อด้วยเขาเขาแบบไปซุ่มซ้อม
ออกไม่ได้เพราะปกติจะไปซุ่มตามแบบว่าห้องพักรายวันอะไรอย่างงี้
อ่าเขาไม่เขาไม่เขาชั่วคราวไม่รายวัน
ชั่วพักชั่วคราว
ไม่ล่าสุด
กี่กี่ชั่วโมง
ล่าสุดไปกินสุกี้จินดา
ว้า กินซุกี้จินดาหรือว่า
ไปหายเต้น
เออ
กินสุกี้จินดาดิ
เป็นไงครับเป็นไงวันนี้ โอ้ดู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 หน้าตาสดชื่นดีนะ
ไม่น่ามาแล้วครับ
มายังทีมสุดท้ายมายัง
โอ้ยยัง
อ๋อเหรอยังเหลือโอ้
พี่เชิญเลยค่ะ
หุยได้รางวัลด้วยอ่ะเห็นไหมไม่ต้องเข้าที่หนึ่งก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่อ่ะอ่อยให้เมื่อกี้
ขอบคุณครับขอบคุณที่พี่อ่อยให้
นี่แชมป์ของเรา อ๋อแชมป์แชมป์เขาได้ป้ายไวนิลกลับบ้านใช่ไหมโอเค โธเนี่ยเราได้ของหนักเขาได้แค่
ใช่ของเบา
เออซองเปล่า
กระดาษใบเดียว
เออ
เออ
ไม่อิจฉาเนาะ
ไม่กระดาษใบเดียวไม่อิจฉาเลย
แม่ดูดูแว่นไม่อิจฉาหรอก
ทีมนี้เขาอ่อยให้แล้วนะ
ถามว่าแลกเอาไหมถามว่าแลกกันเอาไหมแลกเอาไหมแลกเอานะ
เราเราไม่ต้องพูดนะเราอ่ะเข็นแล้วเข็นอีกก็ไม่ไป
อย่าไปบอกเขา
เราได้สองลังครับวันนี้
ได้ของหนัก
ว้า
แลกกับกระดาษใบเดียวเอาป่ะกล่องเดียว
เอาดิ
อันนี้มันหนักกว่านะ
สนามสนามเรามาวิ่งเล่นๆแต่เราเอาจริง โอ้ วันนี้วันนี้แจกรางวัลเยอะมาก
อ่ะรางวัลใหญ่ รองเท้าของฉันรองเท้าของฉันรองเท้า
เอ๊ะมันมันมีมันมีตั้งสิบกว่ารางวัล <laughs> ทำไมไม่มีสุริรัตน์เลย
เขาได้เอาชื่อใส่หรือเปล่า
<laughs>
เฮ้ยลืมลืม
ลืมใส่ชื่อพี่ป่ะ
รองเท้าของฉัน
<laughs>
เฮ้ยผู้ชายผู้ชายมาแล้ว
โอ้ โอ้ได้รองเท้าครับโอ้โห
แป๊บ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 นึงเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวทีมทีมเราทีมเราได้ทุกรางวัลเลยไหมเนี่ย
รางวัลใหญ่และเราทีมเราต้องรางวัลใหญ่เท่านั้นเล็กๆเราไม่เอา
รางวัลใหญ่
พี่ชัย
โอ้สุดยอด
พี่ชัย
มามามาจากทีมไหนนะครับ
อ่า ซี พี เอ็น เฮ้ยมีให้ซี
โอ้
ดี ที ซี ดี ที
ทีมพี่เว้ย
ไล่ออกจากทีมดีกว่าตอนนี้
โอเคขอบคุณนะครับ
ว่าอะไร
จบไปแล้ววันนี้มา test รองเท้า TOPO นะครับด้วย route เทรล A รอบละห้าโลวันนี้ผมวิ่งไปทั้งหมดสิบสี่โล เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนขโมยมีคนขโมยด้วย แลกแลกแลกกับซองขาวไหม
เฮ้ยซองได้ได้ได้
เออโอเคเออสีสวยสีสวย
ได้รางวัลกันเต็มเลยคุณได้รางวัลอะไรบ้างครับ
อาย
มาร่วมสนุก
เออเราเน้นเข้าร่วม
เอา รองเท้าคืนเขายัง
คืนแล้วเนี่ยเห็นไหมใส่รองเท้าใส่กับแล้วเนี่ย
เอาคืนแล้ว เป็นไงครับวันนี้รองเท้ารองเท้าโอเคไหม
โอเคอยู่
โอเค
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
โอเคได้เลย
ระยะสั้น
เนี่ย
ผมโอเคนะผมไม่ต้องคืนนะผมไม่ต้องอันนี้ผมไม่ต้องคืนนะ
อ๋อไม่ต้องคืนด้วย นี่
เนี่ย
รางวัล
ขอขิงหน่อยขอขิงหน่อย
รางวัล lucky draw เป็นของพี่ชัยนะครับทีมผมเองนะครับผม
อุตส่าห์ดีใจว่าน่าจะหนีไปเขาพริกแล้วอ่ะ
อ่า
เออตัดชื่อออกอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะ
วันนี้วันนี้ลาไปก่อนวันนี้ลาไปก่อน
ไม่จริงๆแล้วตอนที่จะเอาชื่อใส่อ่ะต้องให้เห็นว่ามีชื่อทุกคน
สนุก อ่า แสดงว่าตรงนั้นอาจจะไม่มีชื่อพี่ก็ได้
ใช่เอออาจจะไม่มีชื่อพี่ก็ได้
อ่า เขาเรียกว่าแพ้แล้วผ่านนะแบบนี้ <laughs> อ่ะลาไปก่อนวันนี้
บายบา
บ๊ายบายเย
ย
้